กำข้าวสารป้า ข้าวสารป้าอยู่ไส เดี๋ยวมาให้อัน ใส่ ได้อยู่เป็นบอก
ได้
เดี๋ยวเอาข้าวสารมาให้น้องเพิ่นกำก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เอาโชคอาลาภให้คนมาลูกเออหักสิได้ค่านมได้เอาโชคอาลาภให้อ่ะ 180 180 เออมันหัดว่าคนใหม่ได้นี่ค่ะเป็นตะเพงกัน นี่กูเว้าเอง
เอาตั้งกล้องตรงนี้ก่อน มันหมาเนาะ ให้น้องเพิ่นกำข้าวสารค่ะ กำข้าวสาร
ข้าวให้คนโชคมานะคะ
เขาเด้อเนี่ยเขาหนึ่งเขาไม่ได้กินไปแต่เด้อ
มันหน่อยมันต้องเอาหลายๆได้มัน กำดีๆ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 กำดี
354 เม็ดค่ะงวดวันที่30ธันวาคมเด้อจ้ะเด้อ น้องได้ กำข้าวสารให้354 354 เม็ด